ไม่หรอก
ใช่ ไป
เสื้อ แล้วก็ฝั่งนี้ อันนี้ยังไม่ได้เน้นนะเราเอาแค่โครงสร้างโดยรวมให้ได้ก่อน นี่คือทิศทางของกระเป๋าเสื้อซึ่งปกของกระเป๋าเนี่ยมันจะต้องเขาเรียกฝากระเป๋าอ่ะมันก็ต้องคุมในส่วนของตัวกระเป๋าไว้อีกทีนึง แล้วก็วางตำแหน่งของ ชื่อเหล่าทัพชื่อหน่วยอะไรเงี้ยก็ว่าไป ซึ่งไอ รายละเอียดดีเทลพวกนี้มันจะเอียง โค้งไปตามปริมาตรของเสื้อ ด้วยเช่นกัน การจับดินสอก็มีส่วนเหมือนกันถ้าจับแบบอย่างเงี้ยจับแบบใช้ทุกนิ้วสัมผัสเนี่ยมันจะแบบ control เส้นได้แบบเป็นลักษณะที่เป็นธรรมชาติมากกว่าแต่ถ้าเราจับแบบเราเขียนแบบเนี้ยอันนี้จะเอาไว้ทำอะไร ถ้าจับแบบเนี้ย
ลงมา
เอาไว้ลงพวก detail หรือว่าพวกรายละเอียดนะ หรือลงน้ำหนักแสงเงาก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นการจับดินสอมันก็ไม่เหมือนกันอันนี้คือจะใช้ถ้าเกิดขนาดงานใช้ A1 แบบเนี้ย ให้ใช้ช่วงข้อศอกกับข้อมือพอ นะคงไม่ต้องแบบใช้ถึงช่วงหัวไหล่เพราะถ้าช่วงหัวไหล่ก็คือขนาดงานที่แบบมันใหญ่มาก เอาแค่ศอกกับข้อมือเราก็พอแล้ว
แล้วถ้า A3 อาจารย์
A3 ก็คือแค่นี้พอแค่ช่วงข้อมือเราก็พอแล้วใช่ปะเพราะว่ามัน ขนาดมันแค่นี้เองครึ่งหนึ่งของ ประมาณ1 ส่วน
1/4
4นะ เพราะนั้นงานพวกเองอยู่ที่ไซส์ขนาด A3 ใช่ไหม
ค่ะ
สอบให้ติดสอบไม่ติดเลิกคุยนะเกม นี่ปก อะไรเขาเรียกอะไรแขนเสื้อที่ถูกพับขึ้นมา แล้วตอนนี้ก็จะเป็นตำแหน่งของ ข้อศอกซึ่งเหมือนกับเมื่อวานคุณนั่งเนี่ย เหมือนกับต้นแขนอ่ะมันเอี้ยวไปทางด้านหลังหน่อยเพราะฉะนั้นถ้าเรามองเป็นหลักกายวิภาคเนี่ย อันนี้คือกระดูกต้นแขน อันนี้คือกระดูกปลายแขนมันก็เลยมองให้ศอกเนี่ย ทำให้ศอกมันออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับอันนี้งงปะ ถ้ามองแบบเหมือนโครงสร้างของมือที่ครูเขียนแบบทะลุให้เห็นน่ะ อันนี้คือกระดูกที่อยู่ด้านหลังกระดูกตรงเนี้ย ที่มันจะเอียงไปด้านหลังหน่อย แล้วก็พวกโลโก้ของหน่วย รบพิเศษ วางตำแหน่ง ภาพรวมให้ได้ก่อน แล้วก็จะมีแว่นใช่ไหมแว่นก็จะอยู่ตำแหน่งนี้ มันจะเฉียงแบบนี้การวางตำแหน่งของแว่นก็ให้เป็นแบบ เส้นโค้ง กับ สี่เหลี่ยมแบบนี้ก่อนจริงๆมันก็เหมือนลักษณะของสี่เหลี่ยมผืนผ้า นึกออกปะ พอได้โครงสร้างแบบนี้เสร็จแล้วก็เราก็ค่อยมาใส่ส่วนของเลนส์ ฝั่งนี้จะเห็นมุมมองมันแคบกว่าแต่จะเห็นฝั่งนี้กว้างกว่าเนื่องจากมุมมองที่ตากล้องมันถ่ายไปเนี่ย มันจะเห็นตรงเนี้ยมากกว่าก็เลยทำให้ตรงเนี้ยมันดูกว้างกว่าฝั่งนี้ เรื่องมุมมองพวกนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันนะ เหมือนกับเราเขียน ได้เนี่ย ถ้าเราอยู่สูงกว่าเราจะเห็นตรงฝั่งนี้กว้างกว่าใช่ปะแต่ถ้าเรา อยู่ตำแหน่งในระดับสายตาเนี่ยวงรีตรงเนี้ยส่วนของปากเนี่ยมันก็จะแคบลงแต่ถ้าแบบมันอยู่กับระดับสายตาเราพอดีแบบเนี้ยวงรีแทบจะมองไม่เห็นหรือว่ามันจะแคบที่สุด อันนี้คือการสังเกตมันคือหลักการเดียวกัน นะมันคือหลักการเดียวกันอย่างที่ครูอธิบายไปเมื่อกี้